สวัสดีครับ Freedom gun thailand Channel ครับ ก็พอดีเมื่อคืนนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฝนตกนะครับ ผมไปทำงานมาแล้วก็ วันนี้ก็จะต้องดูแลกันนิดนึง เพราะว่าเมื่อคืนโดนฝนโดนอะไรด้วย ผมก็จะแค่สมมุติว่าแค่ละอองแค่อะไรอย่างเงี้ย เวลาเราพกนอกนะครับ เวลาเราโดนละอองโดนอะไรเงี้ย กลับมาผมจะต้องทำความสะอาดแล้ว แต่ว่าจริงๆอ่ะผมจะทำความสะอาดตั้งแต่ตอนกลับมาเลย ผมจะไม่สะสม แต่พอดีเมื่อคืนมันเหนื่อยไม่ไหวจริงๆ ก็เลยต้องมาทำตอนเช้านะครับ ตอนเช้าตื่นมาก็เลยรีบทำเลย ตอนนี้เป็นเวลา 8 โมงเช้านะครับ 8 โมง 22 นาทีของวันที่ 12 นะครับ 12 เดือน 5 12 พฤษภานะพอดีเมื่อคืน โดนฝนมาเยอะนะครับ ก็ อย่างอื่น จริงๆตัวนี้ผมทำความสะอาดไปแล้ว แต่ว่าพอดีคิดได้นะครับว่าเอ้ยมาทำคลิปดีกว่าว่า ผมจะทำยังไงเบื้องต้นในแบบฉบับของผมนะครับ ก็เลยมาทำกัน ก็อย่างแรกอ่ะคือผมติดคอมตลอดเวลานะครับ ติดคอมก่อน ข้อเสียของคอม ก็คือสมมุติว่าถ้าเราติดคอมเนี่ย เราขึ้นสไลด์ นะครับ แล้วเราปลด ไม่ได้ เนี่ยนะครับ พอปลดปุ๊บตรงนี้มันจะยื่นออกมา มันจะดันคอม มันจะดันตรงนี้ ไม่สามารถปลดสไลด์ได้ ถอดปืนได้แบบที่ใส่คอมอยู่ด้วยนะครับ เพราะว่า ตรงเนี้ยตรง guide rod มันจะออกไปดันแล้วปลดไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องถอดคอมนะครับ ข้อเสียมีแค่นี้นะครับ นอกนั้นเนี่ยผมมองว่าอะไรก็ดีนะ แล้วก็ หลายๆคนบอกว่า เวลาพกแล้วมันไม่สะดวกก็จริง เพราะว่าพอพกแล้วเนี่ยมันกลายเป็นคอมแพคไปละ ก็สำหรับคนที่มีปืนกระบอกเดียวนะครับ มีปืนกระบอกเดียวก็ต้องการให้มันยาวออกมาเพื่อเฟสโชว์เวลาปฏิบัติหน้าที่เวลาพกนอกให้มันดูดีนิดนึงก็โอเคเหมาะสมนะครับ ก็ถอดใส่เอาละกัน แต่ถ้าจะไปไหนเนี่ย ก็คือถ้าอยากจะพกซ่อนก็ถอดคอมออกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะมีซอง2ตัว ก็คือเป็นซองพกนอกไอ้พกในสำหรับคอมด้วยนะครับ ตัวหนึ่งแล้วก็เป็นซองปกติที่ผมใช้มาก่อนอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ คลิปนี้เราดูกันทำการทำความสะอาดกันเบื้องต้นแล้วกันนะ หลังจากที่ไปโดนละอองฝนโดนอะไรมานะครับ ก็ เมื่อกี้ไม่ได้เคลียร์ปืนเลยไม่เป็นไรมั้งเพราะว่าเคลียร์ไปแล้วนะไม่มีแม็กนะครับ แล้วก็ไม่มีลูกอยู่ในรังเพลิงนะ เคลียร์อีกรอบหนึ่งเพื่อความสบายใจนะครับ ไม่ลั่นไกทิ้งนะ ไม่มีลูกนะ ปลด ตัวล็อกสไลด์นะครับ แล้วก็ถอดออกมานะผมก็จะถอดหมดเลย guide rod สปริง guide rod นะครับ ลำกล้อง สไลด์ แยกส่วน FCU ผมจะไม่ถอดนะเพราะว่ามันไม่ได้โดนอะไรมากมายแล้วก็วันนี้ ก็คือ Mamba สเปรย์ของเราเหมือนเดิมนะครับ Mamba CLP ก็คือ ตามที่ผมเคยพูดไปหลายๆคลิปแล้วนะครับCleaning Protect Lube นะครับ ล้าง <coughs> เคลือบแล้วก็ป้องกันนะครับในตัวเดียวใน Mamba ตัวนี้นะครับผมก็จะใช้ฉีดเข้าไปตาม ฉีดเข้าไปเลยผมจะฉีดเข้าไปเลยเนี่ยตามซอกตามอะไรเนี่ยซึ่งมันก็จะเป็นสารหล่อลื่นอยู่แล้วในตัวถ้าเราเช็ดไม่หมดนะครับ ผมก็จะฉีดเข้าไปเนี่ยตามสไลด์ตามรางสไลด์อะไรทั้งหมดเลยนะครับฉีดในลำกล้องแล้วก็ สปริง guide rod นะครับใน guide rod นะ เสร็จแล้วเนี่ย ผมก็จะใช้แปรงสีฟันเรานี่แหละ ก็ถูล้างนะครับล้างปกติแล้วมันก็จะมันหมดเลยผมจะล้างทั้งเฟรมเลยนะเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นคราบเนื้อเราเลยเวลาเราพกในมากๆนะครับเป็นคราบเนื้อเลยนะแล้วก็ ถูให้หมดเลย เนี่ยทั้งตัวไกทั้งอะไรถูให้หมดเลย ส่วนในลำกล้องด้วยนะครับในลำกล้องฉีดทิ้งไว้แล้ว ผมจะใช้ แส้งูทำความสะอาดง่ายๆก็คือ แทงเข้าไปแล้วก็ดึงออกมามันจะมีเป็นทองแดงอยู่แล้วนะครับเป็นแส้ทองแดงอยู่แล้วในแส้งูนะครับแล้วก็เช็ดเรียบร้อยในตัวจนขั้นตอนสุดท้ายนะครับสัก2รอบก็โอเคก็จบละ ลำกล้องก็จะใสปิ๊งเลยโดยที่บางทีถ้าเกิดถ้าไม่ได้ยิงไม่ได้อะไรไม่ได้ยิงมากๆผมจะไม่ใช้เป็น Big Shot ผมจะใช้เป็นแส้งูง่ายๆดีดึงรูดจบหรือบางคนถ้าเกิดถ้าไม่มี กระดาษทิชชู่เลยแทงแค่นั้นนะครับก็เสร็จละลำกล้องก็จะใสปิ๊งแบบนี้เดี๋ยวผมให้ดู ส่วนสำคัญที่สุดของปืนนะผมว่าลำกล้องนะ เห็นป่ะ จะประมาณนี้นะ เนี่ยจะประมาณนี้เนี่ยใสๆอย่างเงี้ย น่าจะพอมองเห็น เนี่ยนะครับใสปิ๊งเลย เห็นนะ ใส่เลยครับพี่น้อง เนาะก็จะประมาณนี้สำหรับตัวลำกล้องนะ ผมจะค่อนข้างดูแลลำกล้องเป็นพิเศษนะเพื่อที่ให้มันมีประสิทธิภาพอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ พอฉีดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็หาผ้า สักผืนหนึ่งเช็ด นะครับเช็ดคราบน้ำมันออก นะเช็ดคราบน้ำมันของ CLP ออก เสร็จแล้วเนี่ย พอขั้นตอนสุดท้าย ก่อนประกอบนิดนึง ผมจะเช็คเข็มแทงชนวนก็คือกดสมอล็อกเข็ม ดูการทำงานของมันนะครับว่ามันปกติอยู่หรือเปล่า กดเข็มแทงกดสมอล็อกเข็มนะครับแล้วก็เอานิ้วดัน เข็มแทงชนวนออกมามันก็จะออกมาได้แล้วเราก็จะเห็นว่ามันโผล่ไม่โผล่แค่ไหนยังไง โฟกัสหรือเปล่า เนี่ยนะครับโผล่แค่นี้ก็โอเคก็คือทำงานได้แล้วหลักปกติ เนี่ยนะครับเข็มแทงชนวนจะโผล่แค่นี้ เนี่ยนะจะโผล่ไม่เยอะนะมันไม่ได้ยาวเพราะว่าเวลาทำงานจริงๆเนี่ยจานท้ายกระสุนนะมันจะอยู่ชิดกับ ผนังเลยนะครับแล้วก็มันจะชิดแนบเลยอะ แล้วก็เข็มแทงชนวนแค่นี้ก็ถือว่าสับแตกละ แล้วเวลาก็ดูการทำงานนะครับว่า ถ้าเราไม่กดสมอมันดันได้หรือเปล่า เนี่ยนะครับเข็มแทงชนวนมันจะขึ้นมาไหม อะไรแบบนั้นแล้วก็ดูว่าสมอเรายังทำงานปกติไหม กดดูนะครับเข็มแทงชนวนออกมาหรือเปล่า นะครับ นะ อีกรอบนึงก็คือปล่อยปุ๊บสมอมันจะล็อกละ กด ไม่ออกนะครับระบบ safety แน่นอนนะครับแล้วก็ดูการเหนี่ยวไกด้วยว่ามันทำงานกับเข็มแทงกับสมอล็อกเข็มหรือเปล่านะ ผมกดดันออกมาก่อนนะครับลองเหนี่ยวไกดูว่าตัวยกตัวเนี้ย มันยกขึ้นมา ดันสมอไหม เนี่ยนะครับ กดดูนะ มันลอยขึ้นมาแล้วเห็นไหมพี่น้อง เนี่ยมันลอยขึ้นมาแล้ว เนี่ยตัวนี้มันจะขึ้นมาดันสมอ ดันสมอปุ๊บแล้วพอเสีย <coughs> ลดตัวลง มันก็จะเข็มแทงชนวนมันจะเด้งไป พุ่งกระแทกนะครับ ดูการทำงานให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดค่าของใครมันไม่ลงอันนี้ผมเพิ่งหยอดน้ำมันไปมันก็เลยลงง่ายเนี่ยนะครับถ้าใครไม่ลง กดลงนะ สมมุติมันค้างอยู่อย่างนี้ เอามือกดลงนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาปล่อยไกลแล้วมือกดลงเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราใส่สไลด์มันจะใส่ไม่ได้มันจะติดตัวนี้มันจะลอยมันจะติดนะครับ เวลาใส่สไลด์มันจะติดมันใส่ไม่ได้นะแล้วก็ กด คันล็อกสไลด์แล้วก็ กดอันนี้เหมือนเดิมเหมือนตอนถอดนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะหยอดน้ำมัน น้ำมันก็เป็น oil ของแมมบ้านี่แหละที่เราใช้กันประจำเนี่ยนะครับผมก็จะหยอดตามร่อง oil ของแมมบ้าจะดีอย่างหนึ่งก็คือ เนื้อมันจะลื่นนะครับพอหยอดปุ๊บเนี่ยหยอดแค่จุดเดียวแล้วมันก็จะไหล ลงมาจนถึงทั่วเลยเหมือนกันตรงนี้เหมือนกันนะครับหยอดมันจะไหลลงมาก็ตามจุดเสียดสีต่างๆแค่นั้นนะครับไม่ต้องให้มันเยิ้มอะไรมากมายนัก ขวดหนึ่งนี่ใช้กันโอ้โห ใช้กันยาวๆเลยนะ เนี่ยนะครับ แล้วก็ ประกอบเข้าไป ตรวจดูให้เรียบร้อยอีกทีนึงนะว่า ตัวดันสมอมันขึ้นมาหรือเปล่านะครับถ้าไม่ขึ้นก็ประกอบได้ ปกติ กดเข้ามาแล้วก็ดัน มันก็จะขึ้นมาล็อก ปกติละแค่นั้นนะครับตรวจสอบการทำงานนะพี่น้อง ว่าเรียบร้อยหรือเปล่านะขึ้นสไลด์แล้ว safe ได้ไหม ปลด safe ได้ไหม นะครับ safe แล้วเหนี่ยวไกได้ไหม เหนี่ยวไกไม่ได้ นะครับปลด safe แล้ว เหนี่ยวไกได้ ปกตินะครับ ดูการทำงานให้เรียบร้อยตรวจสอบเข็มแทงชนวนอีกรอบหนึ่งโดยที่เราไม่ถอดเราก็ตรวจสอบได้นะครับโดยการที่ว่า ผมก็จะมากดตรงนี้ นะกดของสมอล็อกเข็มตรงนี้นะ แล้วก็ดัน เข็มแทงชนวนพุ่งกระแทกออกมา เดี๋ยวนะผมพอดีทำหลังกล้องไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ผมกดสมอ ดันออกมาแล้วก็ดูตรงนี้เลยพี่น้อง ว่าเข็มมันพุ่งออกมาหรือเปล่าโอเคเป็นอันจบข่าวนะครับก็คือพร้อมปฏิบัติหน้าที่ เรียบร้อยนะครับพร้อมทำงานเรียบร้อย ปืนเราต้องพร้อมอยู่ตลอดนะพี่น้องไม่งั้นจังหวะเวลาเราจะใช้แล้วเวลาจะใช้แล้วมันใช้ไม่ได้ ถึงชีวิตนะ วันนี้วันหยุดผมก็คงจะไม่ได้ไปก็ผมจะถอดคอม Demon Arm ไว้ก่อนแล้วก็พกเป็นซองพกใน แบบให้มัน เนียน มิดชิด นะครับ ก็ประมาณนี้วิธีการดูแลโดยทั่วๆไปของผมซึ่งปกติถ้าไม่โดนฝนไม่โดนอะไรเนี่ยอย่างน้อยๆ1 เดือนผมจะเอามาทำความสะอาดแบบนี้ทีนึงเพื่อแล้วก็ตรวจสอบระบบของมันด้วยว่ามันพร้อมกับทำงานหรือเปล่านะครับพร้อมกับการใช้งานไหม เนาะก็จะประมาณนี้กระสุนที่ผมบรรจุอยู่ผมก็จะบรรจุ อันนี้ติดปืน นะครับติดปืนผมจะใส่ไว้10 นัด นะแล้วก็ แม็กสำรอง อันนี้ผมใส่ไว้12 เนี่ยเต็มเอียดเลย12นัดนะครับ ก็จะประมาณนี้ แต่ว่าถ้าทำงานจริงๆอ่ะ แม็กตัวนี้ผมจะใส่12นะเต็ม แล้วก็เต็ม12ทั้งสองแม็ก ตัวนี้ก็จะเป็นซอง Kydex สำหรับใส่ magazine พกนอกได้นะครับเพราะว่าซอง Kydex มัน ซอง magazine พกนอกได้อยู่แล้วล่ะ แล้วก็ตัวนี้ถ้าจะพกในก็ไม่มีปัญหา มันก็คือ 2 in 1 ในตัวเดียวกัน นะก็คือพกในได้แล้วก็หนีบเข็มขัดแค่นั้นนะครับก็ถ้าจะหยิบมาพกนอกก็หยิบพกได้เลยอันนี้เป็นซอง magazine เรานะใน Shopee ของ ช่องผมมีขายอยู่นะก็ใครสนใจก็เข้าไปกดสั่งซื้อได้นะครับ มีโค้ดส่วนลดมีอะไรก็ว่ากันไปตามนั้น นะ อ่ะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ ตรวจสอบการทำงานปืนเบื้องต้นให้มันพร้อมใช้งานตลอดเวลาแล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องทำความสะอาดเบื้องต้นแล้วก็ใช้อะไรนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะ2 ปีละ2 ปีจะ2 ปี จะ2 ปีละ ก็ ใช้ทุกวันนะครับมีกระบอกเดียวใช้ทุกวัน ก็ยังคงสวยอยู่เหมือนเดิม นะครับก็ค่อนข้างจะดูแลมันนิดนึง บางทีปืนกระบอกหนึ่งเราถ้าเราใช้งานจริงสำหรับคนทั่วๆไปนะคนที่ไม่ได้มีกำลังอะไรมากมายนักจะซื้อปืนแต่ละกระบอกกับผมว่ามันก็ค่อนข้างยากนะครับ เพราะนั้นดูแลให้มันอยู่กับเรานานที่สุดแล้วก็ ดูแลให้มันดีให้มันสวยอยู่ตลอดเวลาให้มันใหม่อยู่เสมอผมจะคิดอย่างนั้นมากกว่านะครับ ก็ แต่ถ้ารวยๆนะหรือมีหลายๆกระบอกผมก็จะดูแลทุกกระบอกให้มันเป็นแบบนี้หมดอยู่ดีนะครับ โอเคคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณมากๆครับจาก Freedom Gun Thailand Channel ครับ